สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะเราจะมา ทำพลังงาน random นะคะ เรื่องราวความรักนะคะ แต่จะมาทำในพลังงาน random นะ ยังไม่ได้มีหัวข้อหรือชื่อเรื่องนะคะ วันนี้จะมาให้ไพ่เล่าเรื่องเลยค่ะว่า วันนี้จะเป็นพลังงาน random ของใครบ้าง เรามาดูกันเลยนะ พลังงานของคนที่เข้ามาดูคลิปนี้นะคะ เป็นยังไงบ้างขอพลังงานของคนที่เข้ามาดูคลิปนี้ก่อนเลยค่ะ ว่าทุกคนเนี่ยมีพลังงานเป็นยังไงบ้างในตอนนี้นะคะ อืม The Star ตอนนี้เนี่ยคนที่เข้ามาดูเนี่ย เรียกได้ว่า ถ้าเป็นเรื่องในชีวิตเนี่ยประสบความสำเร็จมีชื่อเสียงเรื่องงาน น่าจะเป็นเรื่องงานเนาะคุณน่าจะสำเร็จได้ในระดับหนึ่งดังที่ใจหวังแล้วแหละนะคะ มีชื่อเสียงเป็นที่รู้จักแล้วก็เรียกได้ว่าเด่นดังในวงสังคมที่ที่คุณทำเลย Temperance มีการเปลี่ยนแปลงจากบางสิ่งบางอย่างนะคะ เป็นการเริ่มต้นใหม่ ส่วนใหญ่จะเป็นเกี่ยวกับเรื่องงาน การลงทุน ร่วมหุ้น บางคนก็มีโอกาสได้ ทำอะไรใหม่ๆ หรือร่วมลงทุนกับเพื่อนๆ หรือคนอื่นๆนะคะ อาจจะมีการขยายกิจการนะ ซึ่ง ดูแล้วเนี่ยเป็นไปได้ดีมากเลยนะคะ ในชีวิตของคุณเนี่ยมีเป้าหมายและมีจุดมุ่งหมายที่ชัดเจนนะ ตอนนี้เนี่ยชีวิตของคุณเนี่ยไม่ได้ ไม่ได้มีความรู้สึก ที่ เหมือน ไม่ได้มีความรู้สึกเศร้าเสียใจกับอดีตที่ผ่านมาเลยเนาะ เหมือนชีวิตของคุณไปได้ดีมากโฟลอ่ะคุณคุณสามารถปรับ เปลี่ยนแปลง ทุกอย่างได้อย่างลงตัวแล้วนะคะ ตอนนี้คนที่เข้ามาดูคลิปเนี่ยถึงแม้ว่าภายในใจอ่ะเหมือนคุณอาจจะยังคิดถึงใครบางคนอยู่ แต่คุณก็เหมือนกับว่าเก็บเขาไว้ในความทรงจำดีๆ ไม่ได้มีความโกรธ ไม่ได้มีความเกลียด ไม่ได้มีความชิงชังอะไรแล้วในหัวใจในตอนนี้นะคะ ถ้าราศีที่เกี่ยวข้องนะเด่นๆเลยก็จะเป็นชาวราศีกุมเนาะ แล้วก็ธาตุไฟนะคะ ธาตุไฟ ธาตุดิน น้ำได้เนาะ Temperance เนี่ยเป็นการเปลี่ยนแปลงคือโยกย้าย คุณอาจจะมีการโยกย้ายเปลี่ยนแปลงหน้าที่การงานจากเดิม หรืออาจจะมีการโยกย้ายเปลี่ยนแปลงจาก ที่อยู่อาศัยการทำงานอีกที่หนึ่งไปอีกที่หนึ่งนะคะ ซึ่งดีมากๆเลยชีวิตของคุณตอนนี้คือ จุดมุ่งหมาย ของชีวิต ที่ อคิด คิดในเรื่องของชีวิตที่จะประสบความสำเร็จเท่านั้นนะคะ แล้วก็ดูมีความสุขนะคะ ดูแบบ มีความหวัง กับสิ่งที่ทำมีความสุข แล้วก็ เป็นที่รู้จักของคนในสังคมนั้นๆ บางคนก็มีชื่อเสียงโด่งดังในโลกโซเชียลออนไลน์เลยก็ได้นะ อืม ดีค่ะ พลังงานของคุณเนาะอ่าเรามาดูพลังงานของคนอีกคนหนึ่งนะ คนที่ เอ่อ คุณเคยมีประเด็นแล้วกันเนาะ เพราะตอนนี้ชีวิตคุณไปได้ดี คุณเหมือนจะทำใจได้ ดีมากทีเดียว คนที่คุณเคยมีประเด็นด้วย คนที่อยู่ในใจคุณเนาะว่าตอนนี้เขามีพลังงานเป็นยังไงบ้างนะคะ ตอนนี้เขามีพลังงานเป็นยังไงบ้างเรามาดูกันเลยนะ อืม โฟบอน <laughs> เปิดมานี่ก็ ช่วงนี้ ชีวิตของเขานี่น่าจะ เหมือนกับว่าถ้าเรื่องการงานเนี่ยก็น่าจะมั่นคงปักหลักปักฐานได้เนาะ แต่ถ้าพูดถึงในเรื่องความรักเนี่ยเหมือนว่าเขาจะ อาจจะปักหลักปักฐานกับใครหรือมีครอบครัว ก็น่าจะเป็นไปได้เนาะ น่าจะมีครอบครัวหรือบางคู่บางคนเนี่ยน่าจะไปเริ่มต้นชีวิตใหม่แล้วก็อาจจะยัง ในตอนนี้ก็อาจจะเป็นการที่แบบเหมือน ถ้าเขาเป็นผู้หญิงก็จะน่าจะมีการตั้งท้องมีเบบีอะไรอย่างนี้ หรือถ้าเป็นผู้ชายก็มีภรรยาที่อยู่ข้างกายเขาอะนะคะ อืม แล้วยังไงต่อเอ่ย Nine of Pentacles อืม เดี๋ยวขอเปิดให้ครบเลยแล้วกันนะ ชีวิตของเขา ชีวิตของเขาเนี่ย อืม ดูสิ อ่า เขาเป็นคนที่ เรียกได้ว่าชอบทำตัวโสดไหม เป็นคนเอ่อเป็นคนมีครอบครัวแต่ชอบใช้ชีวิต โสดโสดนะคะ เป็นคนที่มีเสน่ห์พอสมควร เขาคนนั้นอาจจะเป็นธาตุราศีน้ำได้เนาะ คนที่เกิดวันศุกร์ธาตุดินธาตุไฟได้หมดเลยนะคะ เอ่อ หน้าไพ่ของเขามาเต็มๆเลยอะเหมือนเขาแบบ ตอนนี้ถ้าหากว่าเมื่อก่อนเขายังไม่มีใครหรือ หรืออาจจะมีใคร แต่ในหน้าไพ่เนี่ยเขาน่าจะมีครอบครัวเนาะปักหลักมีภรรยามีลูกๆที่น่ารักละแต่ในใจเขาเนี่ยเหมือนกับว่า กำลังคิดถึงใครบางคน ที่อยู่ในใจ มันเหมือนกับ ทั้งคิดถึงทั้งยังรู้สึกถึงมันมันเป็นความรู้สึกถึงที่ เอ่อ รู้สึกดี รู้สึกรัก รู้สึกแบบ อาจจะยังมั่นคงนะ แต่ สิ่งที่เขาต้องเลือกทำก็คืออยู่กับสิ่งที่มีอยู่ ตอนนี้ตัวเขาเองดูชีวิตเขาก็มีความสุขดีนะ อยู่กับครอบครัว แต่ภายในใจลึกๆอะเหมือนเขากำลังคิดถึงใครบางคน ซึ่งนั่นก็น่าจะเป็นคุณล่ะ เพราะว่าแรนดอมก็ เอ่อ เอ่อ จะมาพูดถึงเรื่องราวความรักของคุณและคนที่อยู่ในใจเนาะว่าตอนนี้ความรักเป็นยังไง อืม ใต้สำรับจะออกมาเป็น Wheel of Fortune นะคะทุกคน ซึ่งนั่นก็หมายถึงว่าทั้งคุณทั้งสองคนน่ะต่างคนต่างใช้ชีวิตของตัวเองได้อย่างมีความสุขแล้วในตอนนี้ เพียงแค่เก็บกันและกันไว้ในหัวใจในความทรงจำที่ดีๆเนาะตอนนี้ แต่ตัวเขาเองนะบางครั้งอะถึงแม้ว่าเขาจะมี มีภรรยามีลูกๆอยู่ที่บ้านมีอ่า ความมั่นคงอยู่ที่บ้านแล้วอะแต่เขาก็ยังเป็นคนที่ดูเจ้าชู้นะ อืม เป็นคนที่ เอ่อ ยังชอบใช้ชีวิตแบบโสด อาจจะมีแบบ ถึงแม้จะมีครอบครัว ถึงแม้จะมีคนข้างกาย แต่ก็ยัง ยังไปใช้ชีวิตที่ตัวเอง รู้สึกมีความสุข รู้สึกต้องการน่ะ เนาะ ลักษณะนิสัยเขาจะเป็นอย่างนั้น ก็เรียกว่าประมาณว่าเจ้าชู้อยู่แหละ แต่เขาก็ยังคงมีความรับผิดชอบ เรื่องครอบครัวของเขาก็ยังคงมีความสุขกันดีเนาะ ในตอนนี้อะ เรามาดู พลังงานที่ เขา มีความรู้สึกถึงคุณยังไงบ้างแล้วกันนะ เดี๋ยวเราจะมาดูพลังงานเนาะว่า เอาเอาเป็นพลังงานของคุณก่อนดีกว่าที่เข้ามาดูนะ ตอนนี้คุณนึก และรู้สึกถึงเขายังไง เดี๋ยวเราจะเปิดฝั่งละ ฝั่งละสามใบแล้วกันนะคะ จะได้เทียบกันว่าคุณและเขาเนี่ยมีความรู้สึกนึกถึงกันยังไงบ้าง เอาเป็นฝั่งคุณก่อนนะ เดี๋ยวเปิดสามใบเลยเนาะ ทีเดียว โอ้ เหมือนคุณเนี่ยเป็นอิสระจากตรงนั้นแล้ว แต่แค่ เก็บเรื่องราวทุกอย่างไว้ในความทรงจำ อืม คุณรู้สึกว่าที่ผ่านมาเป็นเป็นความรัก คุณเป็นตัวเลือก คุณเป็นเหมือน คุณรู้ตัวเนาะว่าเป็นมือที่สาม แต่คุณก็ไม่ได้เอาตัวเองเข้าไปอยู่ตรงนั้นนาน เมื่อคุณรู้เนี่ยคุณก็ถอยออกมา ซึ่งนั่นก็เป็นเรื่องที่ดีนะคะ ตอนนี้คุณเนี่ย เป็นอิสระจากทุกๆอย่าง เหมือนชีวิตคุณโฟลว์แล้วไปข้างหน้าได้ดี ทุกๆอย่างอะคุณอยากทำอะไรก็ทำ มีความสุขกับการใช้ชีวิตของตัวเองเป็นอย่างดี แต่ภายในใจก็ยังนึกถึงกัน และก็ยังกอดเป็นเก็บกันไว้ ยัง รู้สึกถึงเขาอยู่เนาะ ก็เรียกได้ว่าเป็นความรักที่คุณ คุณทั้งทั้งคุณและเขาเหมือนเป็นความรักที่คลิกกันอะ เป็นอะไรที่มีเคมีเข้ากันอะคุณก็ รู้สึกถูกใจเขา เขาก็ถูกใจคุณมากเนาะในความรักครั้งนี้อ่ะมาดูฝั่งเขาบ้างนะคะ อืม เขารู้สึกว่าคุณเนี่ย ก็ดูแบบ มีชื่อเสียง มีความ เรียกได้ว่า มีความสมบูรณ์ในชีวิตมากเลยในความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณนะแต่ตอนนี้คุณดูดีมีเสน่ห์มีความเพียบพร้อมทุกอย่างอะ ในใจลึกๆอะเขาอยากให้คุณ เขาอยากให้คุณติดต่อไปหาเขาบ้างนะแต่ทำไมเขาไม่ติดต่อมาอีกเนาะ แต่จากหน้าไพ่แรกมันก็บ่งบอกนะว่าเขาเองก็มีครอบครัวตัวจริง หรือทั้งคุณและเขาในตอนนี้ก็ต่างคนต่างมี เอ่อคนของกันและกันละ แต่เขาก็รู้สึกว่าคุณเนี่ยน่าจะ น่าจะยังไม่มีใคร แล้วก็มีสามารถมีความสุขได้ด้วยตัวเอง เอ่อสามารถใช้ชีวิตแล้วก็ เรียกเรียกได้ว่ามีความประสบความสำเร็จในทุกด้านเลยอะที่ มันมันเป็นอะไรที่ ตัวเขาเองก็นึกไม่ถึงเหมือนกันนะว่าคุณจะสำเร็จได้มากขนาดนี้ เพราะคุณ ดูแบบ เก่งมากเลยทั้งเรื่องงาน เรื่องการเงิน คุณน่าจะแบบ โฟมาก ซึ่งมันก็สอดคล้องกับชีวิตคุณตอนนี้อะเนาะเขาก็มาแอบส่องคุณค่ะ ส่องมากเลย แล้วคุณก็ยังรู้สึกว่าคือคุณยังสามารถดึงดูดเขาได้ในตอนนี้อะ พลังงานของคุณเป็นยังไงต่อ อืม judgment ใช่ คุณ คุณตัดสินใจจบ แต่ในการจบมันก็ไม่ใช่ว่าคุณจะ คุณจะลืมเขาได้ร้อยเปอร์เซ็นต์เนาะ ใช่ มันจะมีบางครั้งอะที่คุณยังแบบนึกถึงเขา แล้วก็มีอาการคิดมากคิดหนัก เอ่อ บางทีก็คิดจน กินไม่ได้นอนไม่หลับ คุณน่าจะยังไม่มีใครด้วยไหม เหมือนความรักครั้งนี้หรือครั้งก่อนนะครั้งนั้นที่ที่มีกับเขาเนี่ยมันทำให้คุณรู้สึกเจ็บมาก จนทำให้คุณตอนเนี้ยคุณไม่ได้สนใจเรื่องราวความรักที่เข้ามาละ ตัวคุณเองก็มีคนเข้าหาตลอดนะคะ แต่ดูเหมือนคุณไม่ได้สนใจเรื่องราวของหัวใจเลยอะ คุณมุ่งหน้าไปกับการทำงานการใช้ชีวิตของคุณที่คุณเองก็มีมีจุดมุ่งหมายมีเป้าหมายของตัวเองด้วยเนาะ เพราะคุณเป็น Queen of Wands เลยตอนนี้คุณตั้งใจที่จะทำงานที่คุณตั้งใจอะให้สำเร็จแล้วคุณอะก็กำลังสำเร็จแล้วหลายคนก็สำเร็จไปได้ด้วยดีด้วยชีวิตของคุณตอนนี้คืองานเงินความรักครอบครัวก็แบบ หรือหลายคนแต่ แต่หน้าไพ่อาจจะขึ้นของคุณเนี่ยน่าจะยังไม่มีใครด้วยหรือเปล่า นะคะ ประมาณนี้ตัวคุณเนี่ยมีคนเข้าหาเยอะเนาะแต่ว่าคุณยังไม่ได้คิดที่ ไม่ได้คิดถึงเรื่องความความรักค่ะ อืม อ่ะ มาดูพลังงานของเขานะ ที่มีต่อคุณในตอนนี้นะคะ อืม ต่อเนาะ เออ นี่ไง The World Seven of Swords ส่องคุณหนักมากนะ แสดงว่าเขานึกถึงคุณเยอะ อืม คุณไปได้ดีกับชีวิต เขามาส่องแล้วเขารู้สึกว่าโห คุณ คุณไปจุดสูงสุดของชีวิตแล้วอะที่ แม้แต่ตัวเขาเองยังอิจฉา คุณน่าจะมีพร้อมทุกอย่างในตอนนี้เนาะ ชื่อเสียงเงินทอง ชีวิตที่แบบเอออยากได้อะไรก็ได้อยากเที่ยวไหนอยากกินอะไรคือ แล้วคุณก็มีความสุขกับตรงนั้นในในสิ่งที่เขามองมาในสิ่งที่เขารู้สึกเนาะ ตัวคุณเองเนี่ยก็เลือกทำในสิ่งที่ถูกต้องน่าจะค่ะในความรู้สึกเขาเนี่ยคุณน่าจะเป็นคนที่ พอรู้เรื่องราวว่าเขามีคน ตัวจริงของเขาเนี่ยคุณน่าจะเดินออกมา ทำในสิ่งที่ถูกต้องซึ่งมันมันทำให้เขารู้สึกอย่างนั้นนะคะว่าคุณเนี่ยเป็นคนดีมากเลย เป็นคนที่ ยอมเสียสละเพื่อความถูกต้องซึ่งมันก็น่าจะเป็นอย่างนั้นเนาะเมื่อรู้ว่าเขามีตัวจริงของแล้วเราก็คงจะไม่ไปแย่งใครเพราะตัวคุณเองก็มีดีพอตัว โอ้ การงานของคุณสำเร็จด้วย เขามองมานะ คุณทำงานที่คุณทำอยู่ตอนนี้ได้อย่างสำเร็จและมั่นคงคือเขารู้สึกว่าคุณแบบ เก่งมากอะ มีไฟมีการทำงาน งานของคุณนะไม่ได้แค่สำเร็จแบบ มีชื่อเสียงอะไรแค่นั้นนะแต่งานนี้มันทำให้ชีวิตคุณดูมั่นคงมี มีความเพียบพร้อมจริงๆด้วยในสายตาที่เขามองมานะคะอ่าเดี๋ยวเปิดไพ่อีกชุดหนึ่งเนาะแล้วความรู้สึกของเขาเอ่อรู้สึกของคุณที่มีต่อเขาในตอนนี้เพิ่มเติมเนาะ อืม คุณรู้สึกว่า เออ บางครั้งก็อยากจะ อ๋อเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ อืม รู้สึกว่าเขานิ่งเนาะ บางทีอ่ะเหมือนคุณน่ะ เหมือนคุณเองก็อยากที่จะ บอกเล่าเรื่องราว เอ่อเกี่ยวกับชีวิตของคุณเกี่ยวกับงานเกี่ยวกับ สิ่งดีๆของคุณให้เขาฟังภายในใจนะแต่คุณก็ได้แค่คิด คุณยังนึกถึงเขาอยู่ นะคะถึงแม้ว่าตัดจบไปแล้วแต่มันมีบางมุมบางห้วงเวลาความรู้สึกมันเหมือนกับว่า เออถ้าถ้าเขาอยู่ตรงนี้ก็ดีเนาะ แต่ในความเป็นจริงคือทุกอย่างมันจบไปแล้วซึ่งคุณตัวคุณเองก็รู้ดีมันเป็นความคิดภายในใจลึกๆของคุณหรือเปล่าเนาะแต่การงานของคุณสำเร็จมากนะคะในความคิดของคุณนะ เอ่อตัวเขาเนี่ยก็ไปได้ดีนะดูนิ่งมาก เหมือนกับว่า ถึงไม่มีคุณ เขาก็ยังมีใครอีกหลายคนมากมายที่เข้ามาในชีวิตเขาเนาะ เอ่อมาดูของเขากันนะคะ แฮงแมน ส่องแล้วก็คิดหนัก <laughs> อ๋อใช่เรื่องราวความรักของคุณคุณน่าจะ เลือกทำในสิ่งที่ถูกต้องตัดจบกับเขาแบบกระทันหัน คือพอคุณรู้เรื่องราว คุณก็น่าจะเดินหันหลังจากเขามาเลยเนาะ อืม คิดหนักนะ แต่อะไรเนี่ยมันคืออะไร ยังคิดถึง ซึ่งก็สอดคล้องจากหน้าไพ่ความรู้สึกเขาตอนแรกแหละเนาะว่า เหมือนเขามีใครอยู่ในใจอยู่ในความคิดอยู่ตลอดเวลาซึ่งนั่นก็เป็นคุณจริงๆด้วยเขายังคงคิดถึงคุณตลอด ยังมั่นคงกับคุณนะ เขาเคยรู้สึกกับคุณยังไงก็ยังไม่เปลี่ยนแปลง เขาอยากจะให้มีเหตุการณ์อะไรที่ทำให้ คุณและเขาเนี่ยได้มีโอกาสมาเจอกันหรือเขาอยากจะทำอะไรให้ อยากจะ มันเหมือนมีความคิดว่าเขาอยากจะกลับเข้ามา แต่เขาก็คงแบบ ยังไม่ทำหรอกเนาะมันเขาแค่คิดอะ แค่คิด อยากจะทำให้มีอะไรมันเปลี่ยนแปลงแบบ รวดเร็วได้ไหม อยากให้คุณกลับมาอยากเริ่มต้นใหม่ มันจะมีโอกาสเป็นได้เป็นไปได้ไหมในความคิดของเขาตอนนี้นะคะอืมอ่ะเรามาดูกันแล้วกันนะว่าถามไพ่นะว่า แล้วคุณและเขาเรื่องราวความรักของคุณและเขาเนี่ยจะเป็นยังไงต่อไปคะ เรื่องราวความรักของคุณและเขาเนี่ยจะเป็นยังไงต่อไปจะจบไปเลยหรือว่าจะได้มีโอกาสมาพูดมาคุยกันนะคะ เดี๋ยวขอห้าใบเลยแล้วกันเนาะ อืม <laughs> ให้ตายเถอะ เป็นแปดไม้เท้ามันมีไฟ คุณก็คิดถึงเขามากนะ เอาจริง แต่ตัวเขาก็นิ่งอะเนาะทั้งคุณและเขาแหละ นิ่งพอกัน คือต่างคนต่างรู้อะ ว่า มันไม่สามารถที่จะเป็นไปได้ แต่ก็ยังอยาก ในความคิดเขานะ เขายังอยากกลับมาอยู่ค่ะ ยังอยากขอโทษในสิ่งที่เคยทำผิด สิ่งที่เคยโกหก สิ่งที่เคยเอ่อทำให้คุณเสียใจ เนาะ สิ่งที่เคยทำให้มันเป็นประเด็นน่ะ <coughs> แต่ถามว่าจะกลับมา เร็วๆนี้ไหมน่าเอ่อยังนะคะ เพราะว่าช่วงนี้น่าจะนิ่งๆ คือจากหน้าไพ่พลังงานของเขาตอนนี้ด้วยความที่ว่าตัวเขาเองก็มีคนข้างกายหรือเขาไปเริ่มต้นครอบครัวใหม่เนี่ย เราก็ดูเหมือนว่าคนใหม่เนี่ยเขาน่าจะยังกำลังมี เหมือนกำลังมี ลูกน้อยอีกคนมีเบบีอีกคนหนึ่งด้วยแหละ หรือกำลังแบบ ไปได้ดีกับชีวิตครอบครัวอยู่เหมือนกัน ก็ เหมือนกับว่า เขายังคิดถึงทั้งสอง เหมือนกับว่า คนนั้นก็รัก คนนี้ก็จะเก็บไว้ ประมาณนี้ แต่กับคุณเนี่ยเขาก็รู้แล้วว่าคุณหันหลัง มันก็ก็คงจะยาก เพราะว่ามันเป็นแฮงแมน มันก็แค่รู้สึกว่า ตอนนี้ก็ยังกอดยังเก็บกันไว้อยู่ ยังคิดถึงกันในสิ่งที่ดีๆ ยัง เรียกได้ว่าเขาก็ยังรักคุณนะ เรียกได้ว่ารักแหละ มันทั้งรักคิดถึงยังมั่นคง คือ แต่ก็ยังคงทำอะไรไม่ได้ เพราะถ้าหากว่า มา เอ่อเข้าหาคุณตอนนี้ทุกอย่างมันก็จะเป็นปัญหา เกิดปัญหากับคนรอบตัวเขาซึ่งน่าจะเป็นคนข้างกายของเขาด้วยแหละ เนาะ เขาก็คงจะเลือกครอบครัวไว้ก่อนค่ะ แต่ภายในใจลึกๆเขาก็ยังนึกถึงคุณ คุณก็ยังนึกถึงเขา เออ โอเค เรื่องราวความรักก็จะประมาณนี้นะคะเออก็ได้ทุกธาตุทุกราศีอะเนาะทำในสิ่งที่ถูกต้องก็ดีแล้วค่ะทุกคนโอ้นี่ไง ใต้สำรับตรงนี้ก็เป็น Queen of Pentacles คุณและเขาก็คงต่างนิ่งต่างใช้ชีวิตของกันและกันนะ เรียกได้ว่า ตัวคุณเองอะ ถ้าหากว่าไม่ยึดติดอะไร คุณก็น่าจะได้เจอกับ คนใหม่ที่เป็นคู่แท้ของคุณที่เป็นคู่ที่จะมาเติมเต็มในชีวิตให้คุณได้ในเร็วๆนี้อะค่ะ ส่วนตัวเขาเนี่ยก็น่าจะต้อง อยู่กับ คนของเขาแบบนั้นไปนะคะ โอเค ก็ขอให้ทุกคนโชคดีมีความสุขนะคะ